สวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็วันนี้จะมาทำสาวพริกครับ ก็มาดูต้นพริกก่อน นี่ครับอายุพริก ยี่สิบสี่ วัน จะแตกแขนงออกมาแล้วครับต้นอวบใหญ่มากเลยครับ ฉีดฮอร์โมนไป นี่ครับ แขนงเขาจะยาวแล้ว บางต้นนี่ก็ยาวมากเลยครับ นี่วิธีการทำสาวก็คือเลาะแขนงแล้วก็ใบล่างออก นี่ครับ เลาะให้ถึงยอดเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างที่ ทำเสร็จแล้วครับ เนี่ยแถวนี้ทำแล้ว นี่ครับก็จะเหลือ เหลือยอดใบบนยอดนิดๆหน่อยๆ รู้สึกว่าฮอร์โมนแล้วก็การบำรุง ที่ดีก็ จะทำให้พริกถึงกับ ใบใหญ่ คอหักคอให้กันเลยครับนี่ครับนี่ <laughs> หนักใบครับ พอดีตัวนี้มันเอียงด้วย หนักใบเลยครับเนี่ย ก็อายุพริกประมาณ สิบห้าถึงเดือนก็แล้วแต่ครับ ถ้าว่ามีแขนงขึ้นมาก็ทำสาวได้เลย นี่ครับต้นก็จะอวบใหญ่มาก ทีนี้หลังจากการทำสาวก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู ถามว่าทำไมต้องทำสาวพริก หรือการทำสาวพริกมันดีอย่างไร ก็คือจะทำให้ต้นเขาเจริญเติบโตไว เพราะว่า ธาตุอาหารที่จะส่งไปเลี้ยง พวก แขนงหรือใบเนี่ยเขาจะไปเลี้ยงลำต้น ธาตุพวก ฟอสฟอรัส พวกธาตุอาหารต่างๆก็จะไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็ ยอดให้เขาโตไว เร่งให้เขา ต้นใหญ่ลำต้นใหญ่ทีนี้ก็จะแข็งแรง การเก็บเกี่ยวก็จะมีอายุได้นานขึ้นแล้วก็ ทำให้ดก ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับผมก็เพิ่งเคยทำ นี่ครับสุดยอดครับ นี่ก็ใส่ปุ๋ยไปด้วย ใส่ปุ๋ยแล้วก็ทำสาวพริก แล้วเรื่องการฉีดยาฆ่าแมลงแล้วก็ตัวยา สารเคมี การสลับตัวยา การออกฤทธิ์ยากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มหกกลุ่มสี่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังครับ วันนี้มาดูการทำสาวพริก นี่ครับถึงก็ ต้นอวบมากครับเนี่ย ฮอร์โมนฉีดฮอร์โมนแล้วก็ การให้ปุ๋ยทางดินด้วยแล้วก็ดินก็เป็นดินทรายครับ แล้วก็รองพื้นด้วยขี้ไก่ก็ ผลออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับมันต้อง ทำควบคู่กันไปไม่ใช่ว่าฉีดฮอร์โมนหรือว่า ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวก็ทำควบคู่กันไป อันนี้ผมทำสาวไว้แต่แรกครับ ทำไม่ดี เลาะแขนงออกมาอีก นี่ครับ นี่ ตอนแรกทำไว้นี่ต้นยอดก็อยู่ขนาดนี้นี่ไม่ไม่กี่วันนะครับนี่ ตอนแรกใบจะเหลืออยู่หนึ่งสองสามใบนี่แหละ นี่ใบก็เพิ่มมาอีกแล้วเนี่ยเป็นห้าหกใบสิบใบแล้วมั้ง แป๊บเดียวครับถ้าทำเสา นี่ผมลองทดลองทำอยู่ตอนนั้นเพราะว่าต้นนี้มันโตเขา ก็เลยรีบแขนงออกก่อนเพื่อน นี่อันนี้เพื่อนเขายังไม่ไปไหนเลยนี่ไปละ อีที่ ทำเสร็จแล้วนี่อีกสักสองสามวันเดี๋ยวก็มาดูตอนแรกมีประมาณสามสี่ใบ ไปเพิ่มเป็นห้าหกใบแล้ว ตัวไวมาก ตอนนี้ก็ต้องฉีดยาแมลง ช่วยเขาด้วยเพราะว่ามันจะไปกัด ดูดน้ำเลี้ยงทำให้ชะงักการเจริญเติบโต ตอนนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับเดี๋ยวจะไปให้ปุ๋ย ครับขอบคุณครับ